เวลาพูดถึงการ เจริญสติ หรือว่าการทำสมาธิ หลายคน จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะถ้า ได้ยินคำว่ากรรมฐาน หรือสติปัฏฐาน ศัพท์แสงที่ไม่คุ้น รวมทั้ง รูปแบบพิธีกรรมที่ มักจะติดมา กับวิธีการหรือถ้อยคำเหล่านี้ ใน ความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ก็ทำให้ รู้สึกว่าเป็นเหมือนยาขม เรารู้ว่าดีนะ แต่ว่า ถ้าให้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเช่นไปทำบุญ ใส่บาตรถวายสังฆทาน หรือแม้แต่รักษาศีล ก็ยังดีกว่า มา เจริญสติ ทำกรรมฐาน ที่จริงการเจริญสติมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเป็นการเจริญสติ แบบที่หลวงพ่อเทียนท่านได้สอนเนี่ย มันเป็นวิธีที่ง่ายมันไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรามากเลย เช่น ทำแล้วฟุ้งก็ได้ ทำแล้วหลงก็ได้ ไม่ใช่ว่าทำแล้วนี่ ต้องไม่ฟุ้งเลยทำแล้วต้องไม่หลงเลย ไม่ใช่นะ ฟุ้งก็ได้ เครียดก็ได้หงุดหงิดก็ได้หลงก็ได้ มันเป็นการปฏิบัติที่ไม่ต้อง หรือไม่เน้นการควบคุมจิต หรือว่าห้ามความคิด ไม่ต้องห้ามความคิดเลยแล้วไม่ต้องควบคุมจิต รวมทั้งไม่ต้องเพ่งด้วย อุบายที่ใช้เพื่อการเพ่ง อันนี้ไม่ต้องใช้เลย สำหรับการเจริญสติแบบหลวงพ่อเทียน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับใจ ก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นได้อนุญาตเกิดขึ้นได้ ไม่เป็นไรนะ มันเป็นการปฏิบัติที่เรียกว่า ถ้ารู้จัก คำว่าไม่เป็นไร มันจะฟุ้งก็ไม่เป็นไรมันจะ หลง บ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าปฏิบัตินี่ไม่ใช่ว่า จะไม่ให้ มีความฟุ้งเลย ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้จิตสงบ ดับความคิดทั้งหลายไม่ใช่ เพราะนั้นก็จึงไม่ต้อง ไปบังคับจิตหรือห้ามความคิด ไม่ต้องเพ่งไม่ต้องบริกรรม เพียงแต่ขอให้ทำ และทำนี่ก็ ทำเล่นๆทำเล่นๆนี่ก็หมายความว่าผิดได้พลาดได้ เวลาผิดเวลาพลาดเวลาฟุ้งเวลาหลงก็ไม่ต้อง โทษตัวเอง หรือว่าลงโทษตัวเอง อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนท่านพูดเนี่ยอย่างที่เราฟังเมื่อเช้าเนี่ย มันเผลอคิดมาก็หัวเราะหัวเราะความคิด มันผิดพลาดพลั้งเผลอก็หัวเราะมัน ไม่ใช่มาหน้าดำคลั่งเพร่ง อนุญาตให้มันเกิดขึ้นได้พวกความคิดฟุ้งซ่านหรืออารมณ์ต่างๆที่ เรา อาจจะไม่ชอบเช่นความหงุดหงิด ความเบื่อความง่วง มันเป็นวิธีที่ไม่ได้เรียกร้องเลยนะว่าต้อง ทำจิตให้สงบราบเรียบปราศจากความคิด หรือมีแต่ ความรู้สึกดีๆ เมื่อมันเกิดขึ้นก็ ไม่ได้โวยวายตีโพยตีพาย ก็แค่รู้เฉยๆรู้เฉยๆก็หมายความว่าไม่ต้องไป ไล่กดไล่ข่ม หรือตะปบความคิดเหล่านั้น มันมีความหงุดหงิดความเครียดเกิดขึ้นก็แค่รู้เฉยๆไม่ผลักไส ถ้าไปผลักไสมันไปกดข่มนั้นนี่เหนื่อยนะ บางคนเนี่ยเวลา ทำสมาธินี่ก็คิดว่ามันต้องทำอย่างนั้นแหละ แต่พอทำไม่ได้ ก็เสียใจ หรือทำแล้ว มันได้ผลชั่วคราว ก็เกิดความหงุดหงิด เกิดความเครียดหรือสุดท้ายเกิดความท้อ อันนั้นไม่ใช่เป็น วิธีของการปฏิบัติ การเจริญสติ อย่างที่หลวงพ่อเทียนท่านสอนเลย ไม่ต้องไปทำอะไรกับความคิดและอารมณ์เหล่านั้นก็แค่รู้เฉยๆเหมือนกับเราดู รถผ่านไปผ่านมาบนถนนข้างหน้าเรา มันจะเป็นรถอะไร ก็ช่างมัน เห็นมันมาแล้วก็ไปไม่ต้องไปหยุดไปขวางมัน จะเป็นรถสองแถวจะเป็นรถอีแต๊กจะเป็นรถตุ๊กตุ๊ก รถทัวร์ก็ ก็แค่ปล่อยให้มันผ่านไปแต่แค่รู้ ไม่ต้องไปหยุดมัน แล้วก็ไม่ต้องไปกระโดดขึ้นรถ เห็นรถคันนี้เออสวยนะ โดดขึ้นรถไปเลยไม่ใช่ ไม่ทำทั้งสองอย่างนะเรียกว่าไม่ ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม ไม่ผลักไสอะไรไม่ไหลตามเนี่ยก็คือความคิดและอารมณ์ แค่รู้ชื่อรู้ซื่อๆรู้เฉยๆมันจะเหนื่อยอะไรมันจะยากอะไร ก็แค่ดูรถผ่านไปผ่านมาไม่ต้องทำอะไรกับรถเหล่านั้น หรือเหมือนกับดู ลำน้ำหรือกระแสน้ำไหลผ่านหน้าเราขณะที่เรานั่งอยู่ บนตลิ่ง จะมีปลาสวย ว่ายผ่านก็ไม่ได้ไปจับมัน มีกองขยะผ่านหน้าก็ไม่ใช่ไป หาไม้ไป ผลักไสมัน มีเรือสำราญแล่นผ่านมาก็ไม่ใช่โดด ไปขึ้นเรือนั้น โดดลงน้ำขึ้นเรือนั้นก็ไม่ใช่ ก็แค่ดูเฉยๆมันไม่เหนื่อยเลย หลวงพ่อเทียนก็สอนนะว่าทำเล่นๆไป ผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าได้ทำจริงๆทำไม่ทำจริงๆก็หมายความว่า ทำเยอะๆทำเรื่อยๆ เป็นการปฏิบัติที่ไม่ได้เน้น คุณภาพนะแต่เน้นปริมาณ เน้นปริมาณโดยเฉพาะผู้ฝึกใหม่ๆนี่ก็เน้นปริมาณเลย การทำอะไรก็ตามที่เน้นปริมาณเนี่ย มันไม่ยากเลยนะ ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะต้องออกมาดีจะต้องสงบจะต้อง มีสติมีความรู้ตัวทันทีเลยไม่ใช่ จะหลงบ้างฟุ้งบ้างก็ไม่เป็นไรนะคำว่าไม่เป็นไรนี่เป็น สิ่งที่ เอามาใช้ มันจะไม่เป็นไรก็ต่อเมื่อทำเล่นๆถ้าทำจริงๆเนี่ยมันจะเป็นไรขึ้นมาทันทีเลย ฟุ้งก็ไม่ได้ หลงก็ไม่ได้เลย เพราะว่า ตั้งใจจะทำแบบจริงจัง แต่นั่นไม่ใช่นะสิ่งที่หลวงพ่อเทียนท่านสอน โดยเฉพาะฝึกใหม่ๆก็ทำเล่นๆไป หลงบ้างฟุ้งบ้างไม่เป็นไรขอให้รู้กันแล้วกันแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าต้องไม่ฟุ้งไม่ใช่ว่าต้องไม่หลง หลงได้ฟุ้งได้หงุดหงิดได้แต่ให้รู้ รู้นี่คือรู้ซื่อๆรู้โดยที่ไม่ผลักไสไม่ไหลตาม ใหม่ๆก็ ไหลตามนะ พอมันเป็นความเคยชินก็ไม่เป็นไร ไหลตามสักพักเดี๋ยวมันก็ รู้ตัวขึ้นมา เหมือนกับเห็นรถ สวยนะ ก็เผลอ โดดขึ้นรถ พอ นั่ง นั่งรถไปสักพักก็นึกขึ้นมาได้ว่า ให้เรา แค่ดูเฉยๆเนี่ยไม่ใช่ต้องมากระโจนขึ้นรถ ก็ลงจากรถ กลับมา ดู รถที่ผ่านไปผ่านมาเหมือนเดิม ใหม่ๆมันก็อาจจะไหลไปกับ หลงไปกับรถนะ ยาวเลยนะกว่าจะรู้ตัว แต่ทำไปเรื่อยๆมันก็จะ รู้ตัวเร็วเข้า เผลอขึ้นรถ หรือไหลไปตามความคิดได้ไม่นานก็ กระโดดลงมา กลับมา อยู่กับ อิริยาบถ อยู่กับ การปฏิบัติที่กำลังทำอยู่ คือมันกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ทำแบบมันง่ายนะ ไม่ ไม่เรียกร้องคุณภาพแต่ว่าเอาปริมาณ ขอให้ทำเยอะๆนี่คือความหมายว่าทำ ทำจริงๆเนี่ย ทำเล่นๆคือไม่หวังผล แต่ทำจริงๆคือ ทำเรื่อยๆทำบ่อยๆ ทำทั้งวันเลย แต่ทำทั้งวันก็ไม่เหนื่อยนะเพราะว่า จะหลงบ้างจะฟุ้งบ้างไม่เป็นไร เรื่องที่สำคัญอย่างนึงคือว่าการปฏิบัติแบบนี้เนี่ย ให้สติทำงานแทนเรา ให้สติทำงานแทนเรา หมายความว่าเราไม่ต้องทำงานแทนสติ ไม่ต้องคอยไปดักจ้องความคิด เพื่อได้รู้ทันความคิดอย่างรวดเร็ว อันนี้มันเป็นการไปทำหน้าที่ แทนสติแล้ว ขอให้สติทำงานแทนเรา ก็คือว่า ให้มันรู้ เมื่อมีความคิด หรือเผลอคิด แต่ว่าใหม่ๆเนี่ย สติก็อาจจะงุ่มง่ามหน่อยกว่าจะรู้ว่าเผลอคิดไปก็คิดไปแล้วเจ็ดแปดเรื่อง ก็ไม่เป็นไรนะ อย่าไปใจร้อนนะ สำคัญมากนะให้สติทำงานแทนเรา ถ้าเราให้สติทำงานแทนเรามันไม่เหนื่อยนะ ถึงแม้ว่าใหม่ๆเนี่ยสติอาจจะทำงานได้ไม่ดี รู้ทันความคิด และอารมณ์ไม่เร็วพอ เราก็อย่าไปใจร้อนนะเปิดโอกาสให้สติทำงาน เปิดโอกาสให้สติทำงานคือว่ามันรู้เอง ทำไปทำไปแล้วมันรู้ เผลอไปสักพักแล้วมันก็รู้เองว่าเผลอ ลองสังเกตดูเวลาเราปฏิบัติเนี่ยมัน เราทำนั่นกินข้าวกินข้าวแล้วใจเราก็ลอย คิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวเดียวมันรู้แล้วมันรู้ว่าเผลอไปแล้วกลับมา นั่นแหละคืองานสติ อาบน้ำถูฟัน ใจลอย สักพักเดี๋ยวมัน รู้ตัวขึ้นมาเอง ไม่มีใครสั่ง มันคล้ายๆกับเรา ทำงานเพลินๆแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า ต้มน้ำ เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว หรือนึกขึ้นมาได้ว่ามีนัดกับเพื่อน จะต้องโทรศัพท์ไปหา ไอ้ที่นึกขึ้นมาได้เนี่ย มันนึกขึ้นมาได้ยังไง มันนึกขึ้นมาได้เอง อะไรที่ทำให้นึกขึ้นมาได้สติ นี่เราก็ใช้สติให้ทำงานแบบนี้เวลาเราเจริญสติ ถ้าเราให้สติทำงาน แทนเรานะไม่เหนื่อยนะ แต่พอเราไปทำงานแทนสติเนี่ยเราจะเหนื่อยเพราะเราจะไปคอยดักจ้องความคิด เกิดอาการเพ่ง ไปเพ่งที่จิตดูว่าความคิดมันจะออกมาเมื่อไหร่ ทำแบบนี้ไปนานๆก็เหนื่อย พอความคิดมาก็ตะปบมันทันทีเลย แล้วมันก็ตะปบแล้วความคิดยังไม่ยอมหยุด ก็ต้องทำแล้วทำอีกตะปบแล้วตะปบอีก เหนื่อย เกิดอาการ <coughs> ปวดหัวแน่นหน้าอก อันนี้เป็นสัญญาณว่าทำไม่ถูก ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก ในการเจริญสติเนี่ยแบบหลวงพ่อเทียน มันยังง่ายอีกตรงที่ว่า ทำที่ไหนก็ได้ ทำเมื่อไหร่ก็ได้ ที่ไหนก็ได้หมายว่าที่บ้าน ในห้องน้ำห้องนอน บนรถเมล์ บนท้องถนน ในห้างสรรพสินค้า ไม่ใช่ไม่ไปต้องมาทำที่วัด ทำเมื่อไหร่ก็ได้คือตั้งแต่เช้าจดเย็น ไม่ต้องหาเวลาพิเศษจะมา เพื่อการเจริญสติอย่างบางคนว่าเนี่ยจะต้อง ทำตอนตื่นนอนหรือก่อนนอน ไม่ต้องขนาดนั้นทำเมื่อไหร่ก็ได้ นึกขึ้นมาได้ก็ทำเลย ใหม่ๆมันก็นึกขึ้นมาช้า แต่ต่อมามันก็จะนึกขึ้นมาได้เร็วเร็วขึ้น ฉะนั้นที่พูดมาหมดเนี่ยก็คงเห็นได้นะว่าการเจริญสติโดยเฉพาะแบบหลวงพ่อเทียนนี่มัน มันง่าย มันไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเรามาก มันไม่เรียกร้องว่าเราต้องทำจริงทำจังต้องทำให้ได้ผล ต้องควบคุมจิต บังคับความคิดไม่ต้องเลย ไม่ต้องจริงจังไม่ต้องคล่ำเคร่ง แต่หลายคนก็มักจะพูดว่าเนี่ย มันยากมันยาก ที่ยากนี่ก็ อาจเป็นเพราะทำผิดก็ได้ ทำผิด คือตั้งใจจะบังคับจิตให้ไม่คิด ควบคุมจิตให้มันสงบ พอมันมีความคิดก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมา แล้วพอมันคิดบ่อยๆก็ ลงโทษตัวเอง บางคนก็เอารองเท้าแตะฟาดหัวบางคนก็เอา มือตบหน้าอก มือทุบหน้าอก ก็มีนะ ปฏิบัติปฏิบัตินี่แทนที่จะได้ความสงบกลับได้ความเครียดความทุกข์ถึงกับ ห้ามใจไม่อยู่ลืมตัวทุบหน้าอกตัวเอง หรือไม่ก็เอาหัวโขกพื้น นี่เพราะไปคาดหวังนะว่ามันต้องสงบ และไม่ยอมไม่อนุญาตให้ ความคิดใดๆเกิดขึ้น มีความเครียดเกิดขึ้นก็ไม่พอใจ ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ เรียกว่าโกรธโกรธโกรธซ้อนโกรธ โกรธที่มันมีความโกรธ โกรธตัวเองที่ปล่อยให้ความโกรธเกิดขึ้นนี่เราโกรธซ้อนโกรธ ไอ้ที่ยากเนี่ยส่วนใหญ่เพราะว่ามันทำไม่ถูกไปวางจิตผิด ไม่รู้จักคำว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ทำเล่นๆไม่รู้จักหัวเราะความคิดที่มันเผลอคิดขึ้นมา ไม่รู้จักหัวเราะความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ไม่รู้จักหัวเราะเยาะใส่กิเลสหรือความหลง อันนี้เรียกว่า เป็นเพราะทำผิด วางใจผิด และไม่หนำซ้ำเนี่ยก็ ไม่ได้ทำมากด้วย ทำไปเดี๋ยวประดาวก็เลิกแล้ว มันก็เลยไม่เกิดผล ที่จริงเนี่ยลองนึกภาพเปรียบเทียบนะว่าเนี่ยเวลาเราเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ย โอ้มันยากนะ มันต้องใช้เวลานะ เราก็ยอมยอมให้เวลากับมันได้นะปีสองปีในการเรียนภาษาต่างประเทศ คนหลายคนบอกว่ายากแต่ก็ไม่เคยหยุด ในทางตรงข้ามเวลาปฏิบัติ เวลาเจริญสติพอรู้สึกว่ายาก ก็หยุดเลยนะ ทั้งที่ถ้าทำต่อเนื่องทำเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆเกิดผล อีกส่วนหนึ่งที่มันยากเพราะว่ามันทวนกระแสความเคยชินทวนกระแส นิสัยเดิมๆนิสัยที่ชอบหลงนิสัยที่ชอบฟุ้ง หรือว่านิสัยขี้หลงขี้ลืม มันก็เลยลืมปฏิบัติ ลืมที่จะ ตั้งสติ ทั้งวันก็เลยหมดไปกับความหลง มีเวลานึกถึงการเจริญสติแค่นิดๆหน่อยๆ แต่จริงก็ว่า ก็ว่าเหตุผลนี่แหละนะเพราะขี้หลงขี้ลืมนี่แหละที่เราต้องมาฝึกสติกัน การฝึกสติเนี่ยมันก็เป็นการ มันจำเป็นต้องทวนกระแส ความเคยชินก็ทวนกระแสนิสัยเดิมๆใหม่ๆมันก็ยาก แต่เราก็ต้องต้องทำนะ เพราะว่ามันคุ้ม ถ้าเราทำ บ่อยๆทำไปเรื่อยๆสติเราแก่กล้า ต่อไปมันจะ ปรับเปลี่ยนนิสัยเดิมของเรานิสัย ขี้โกรธนิสัยขี้กังวล หรือว่านิสัยชอบมองลบ มันจะเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตามเนี่ยในระหว่างที่การเจริญสติ ของเรายัง ไม่ต่อเนื่องยังลุ่มลุ่มดอนดอน เราก็อาจจะต้องมีวิธีอื่นมาช่วย ในการปรับเปลี่ยนนิสัย โดยเฉพาะนิสัยที่มันสร้างความทุกข์ให้กับเรา เราต้องรู้จักดัดนิสัยนะอย่ารอให้คนอื่นมาดัดนิสัยเราเราต้องดัดนิสัยตัวเอง นอกจากการใช้สตินะเป็นเครื่องดัดนิสัย ที่ไม่ดีของเราแล้วบางทีเราต้องมีอุบายอย่างอื่นมาช่วยเสริมด้วย เช่น คนที่ชอบคิดลบเนี่ยนะมันก็ต้องพยายาม คิดอะไรในทางบวกบ้าง มีแบบฝึกหัดให้กับตัวเอง ทักท้วงตัวเองเวลา มองอะไรลบๆเช่น กินอาหารนี่ก็เห็นแต่ มีแต่ข้อตำหนิข้อวิจารณ์ว่าอาหารไม่อร่อย ลองมองว่ามันมีข้อบวกข้อดีอย่างไรบ้างอาหารที่เรากินเช่นมันจะมี ผงชูรสน้อยมันอาจจะ เป็นอาหารที่มีคุณภาพไม่อร่อยแต่มีคุณภาพก็ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาฟ้าหม่นหมอง บ่นนะ ว่าฟ้าหมอง อึมครึมลองมองในทางบวกว่ามันมีอะไรดีบ้าง เช่นมันไม่ร้อนนะ มันไม่ร้อน เย็นสบาย เวลาบ่นคนนั้นคนนี้ว่านิสัยอย่างนั้นอย่างนี้ ลองมองว่าเขามีข้อดียังไงบ้าง ก็อาจจะจู้จี้ขี้บ่นนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ขยันทำงานหรือว่ามีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อน อ่านี่ก็ ต้องมองแบบนี้บ้าง ไม่งั้นมันจะมองคนหรือมองอะไรต่างๆในทางลบตะพึดตะพือ เราต้องดัดนิสัยด้วยการมอง ในทางตรงข้ามว่ามันมีข้อดีอะไรบ้าง หรือคนที่ชอบเป็นห่วงห่วงลูกห่วง คนนั้นคนนี้ ลูกไปไหนก็ห่วง เขาไปต่างประเทศเขาไปต่างจังหวัดก็ห่วง เขา ไปเข้าค่ายก็ห่วง อยากจะไป ตามติดเขาหรือให้เขามารายงานตลอดเวลา ต้องฝึกนะแทนที่จะห่วงต้องฝึกไว้วางใจเขา ไว้วางใจเขาหน่อยไว้วางใจว่าเขาจะ ช่วยตัวเองได้พึ่งตัวเองได้เขาจะเอาตัวรอดได้ เขาจะอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเรา ใหม่ๆมันก็ทำได้ยากนะ เพราะมันก็อดห่วงไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยนี่มัน คลองใจไปเรื่อยๆเนี่ยต่อไปมันก็จะมีอำนาจเหนือเรา จนเราไม่สามารถคุมตัวเองได้ ไอ้นิสัยเนี่ยจำนวนไม่น้อยนี่มัน มันมีอำนาจครองใจเราได้เนี่ยจนเราไม่สามารถจะกระดิกกระเดี้ยไปได้เลยเนี่ยเพราะว่าเราคอยให้อาหารมัน เราไม่เรา เราคล้อยตามมันตลอดเวลา แต่ถ้าเรารู้จักแข็งขืนมันบ้าง มันชอบเป็นห่วงคนนั้นคนนี้ก็ลองไว้วางใจเขาบ้าง ไม่ต้องไปโทรศัพท์ ไต่ถามเขาทุกวันทุกคืน ฝึกไว้วางใจเขา ต่อไปนิสัย ขี้เป็นห่วงมันก็จะลดลง บางคนมีนิสัยชอบโกรธอ่าเราก็ ต้องฝึก มีเมตตาเขาบ้าง แผ่เมตตาเขาบ่อยๆหรือมองเขาในทางบวกบ้าง เพราะไม่งั้นเนี่ยความโกรธนี่มันจะคลองใจเราจน อาจจะถึงวันตายเนี่ย จะโกรธกราดเกรี้ยวกับทุกอย่างทุกสิ่งแม้กระทั่ง ในยามที่ตัวเองเนี่ยย่ำแย่ โกรธใครไม่ก็โกรธตัวเองโกรธชะตากรรม หาเรื่องโกรธหาเหยื่อที่โกรธไปเรื่อยๆต้องรู้จักเปลี่ยนนิสัยดัดนิสัยให้มามีความเมตตา เผื่อแผ่มีน้ำใจบ้าง หรือบางคน ชอบให้คนชมอยากให้คนชม เดี๋ยวนี้เป็นกันทั่วโลกเลยนะ เวลาทำอะไรก็อยากให้เขากดไลค์ให้เขาแชร์ โพสอะไรที่มันดูดีๆเวลาถ่ายรูปตัวเองก็ต้องถ่ายรูปตัวเองในในมุมที่ดี ภาพที่ดี ให้ดูยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน มีการตกแต่งภาพนะเพื่อให้คนก็ชมเราไลค์เรา เราต้องดัดนิสัยบ้างนะนิสัยในทางตรงข้ามคือว่า ไม่โอ้อวดไม่ประกาศตัวบางทีเรา มีอะไรดีๆมันอยากจะประกาศให้โลกรู้อยากจะโอ้อวดให้คนรู้ทางโซเชียลมีเดีย เราก็เก็บเอาไว้นะไม่โอ้อวด ไม่มาจะรู้สึกเหมือนกับว่าอกจะแตกตายนะมันอยากจะระเบิดออกมา อยากจะประกาศให้โลกรู้ แต่ต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดาอัตตามก็จะค่อยๆ นะกำเริบเสบสารน้อยลงเพราะว่าตัวที่อยาก ปรารถนาคำชมก็คืออัตตานั่นแหละตัวกิเลส คนที่ชอบเอาเข้าตัว ตนีทีเหนียวนะ ก็ต้องรู้จักนะดัดนิสัย ด้วยการทำสิ่งตรงข้ามนะ การให้การสละ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ เรานะ มี คุณภาพจิต ที่ดี แทนที่จะปล่อยให้กิเลสครอบงำ เติมความทุกข์ให้ใจเรา ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นหรือมาครองใจเรา บงการจิตบงการใจเรามันก็ มีอำนาจเหนือใจเราน้อยลงโดยว่าถ้าเราเจริญสติให้สตินี่เป็นหลักเป็นประธานเนี่ย มันก็จะช่วยเปลี่ยนนิสัยเรานะ จาก นิสัยที่ชอบหลงก็กลายเป็นนิสัยที่มีความรู้ตัวมากขึ้น และนิสัยที่มีความรู้ตัวมีสติก็ช่วยทำให้ ไอ้กิเลสหรือว่าอารมณ์ที่เป็นอกุศลต่างๆ ที่มันเคยมีอำนาจเหนือเราเนี่ยมัน มีอำนาจต่อจิตใจเราน้อยลง นะ แล้วก็อยู่ใน